อย่างคุณป้าท่านนี้ครับเป็นแม่ค้าขายผลไม้ที่จังหวัดเชียงใหม่ออกมาวอนขอให้สสและสวโหวตเลือกนายพิธาเป็นนายกคนที่30ตามเสียงของประชาชนที่ได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง14ล้านเสียงด้วยเพราะถือว่าโหวตมาแล้วเลือกตั้งมาแล้วเสียงก็เป็นเอกฉันท์แล้วอยากจะได้คนรุ่นใหม่เข้ามาบริหารประเทศบ้างเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับพี่น้องทั่วประเทศได้ลืมตาอ้าปากได้ครับ
ให้สสสว โหวตตามประชาชนที่เลือกไป ให้แบบโปร่งใส ให้ดีที่สุด
ตามความต้องการ
ตามความต้องการ อันนี้ประชาชนนะคะ
อ๋อ
<laughs> ตาสีตาสาบ่ฮู้อย่างหรอกเจ้า <laughs> อยากให้เด็กอยากได้นายกค่ะ
แต่อยากได้นายก
คนไหนก็ได้
ครับ
ขอให้เป็นคนดี
ครับ
ช่วยเหลือ ประชาชนลืมตาอ้าปากได้
ก็สะท้อนในแง่ของเศรษฐกิจนะคะคุณผู้ชมส่วนนี้ค่ะหนุ่มรายนี้เขาโชว์รอยสักที่สักข้อความเขียนว่าเรียนสวทุกท่านโปรดทำตามเสียงของประชาชนเราต้องการพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่30ของเรามาร่วมสร้างตำนานบทสุดท้ายก่อนหมดวาระอย่าสร้างรอยด่างให้วงตระกูลท่านอีกเลย
ครับ
สักตรงแขนแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมทีนี้พอสักปั๊บเนี่ยไปโพสต์ในโลกออนไลน์ก็มีชาวเน็ตมาแสดงความคิดเห็นนะคะมีแตกเป็นสองฝั่งนะฝั่งที่เห็นด้วยกับฝั่งที่ไม่เห็นด้วย
ครับ
บาง
สักขา
ตรงขาใช่คือเขาบอกว่าบางส่วนเนี่ยมองว่าการกระทำแบบนี้อินการเมืองมากเกินไปหรือเปล่าถ้าเกิดมีอุบัติเหตุผิดพลาดอะไรทางการเมืองแบบนี้
ครับ
เกิดเปลี่ยนขั้วขึ้นมาลบแล้วมันเจ็บนะรอยสักอ่ะ
แต่โอ้โหถูกพูดถึงเยอะนะ
ค่ะ
ว่าถึงขั้นสักกันเลยทีเดียว
สักลงไปเลย
แล้วก็มีที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์เช่นเดียวกันแล้วก็ถูกพูดถึงเยอะก็คือเจ้าของร้านปะยางที่จังหวัดราชบุรีโพสต์ข้อความผ่าน TikTok นี่เป็นคลิปแล้วก็มีข้อความเขียนแบบนี้บอกสวท่านใดโหวตให้พิธาเป็นนายกแล้วผ่านไปที่ราชบุรีเนี่ยเกิดรถของท่านยางรั่วยางแตกซ่อมฟรีเลย ค่าแรงฟรีนะค่านอกสถานที่ฟรีค่าปะยางตลอดชีพฟรีแล้วก็บอกว่าจากร้านยิ่งเจริญการยางแบบนี้นะครับ
ล่าสุดในโลกออนไลน์ก็มีคอร์ตแบดที่หนึ่งนะคะบอกว่าสวท่านไหนโหวตเนี่ยมาตีแบดฟรีเลย
ก็เป็นเสียง
ค่ะ
ของ คนที่ มีความชอบทางการเมืองสนับสนุนพรรคก้าวไกลสนับสนุนนายพิธานะครับ
ค่ะ